สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคุณนุนะฮะ
สวัสดีครับพี่อะไร
วันนี้เราก็ ไปเสริมสวยกันมานะฮะ ที่ร้าน แห่งหนึ่ง แถว
อะไรนะชื่ออะไรชื่อร้านว่าอะไร
โหยที่ใหญ่ มันหยาบคายมาก ตอนนี้มีแฟนคลับ2คนมาดูด้วยนะฮะ
ครับ
แต่กล้องแพนไม่ได้นะครับ
อย่า อันนี้วิกใครนะครับ
ไม่ใช่โอ้ย
อ๋อผมจริงเหรอครับ
ผมจริงดิ
โอ้โหเหมือนมากอ่ะ
ผมจริงผมจริง
โอ้โหพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ
อันนี้ไม่ใช่วิกครับอันนี้เป็นยาหม่อง
โอ้โห โอ้ทำไมไม่เรียกพวกเป็นเรียกแบบว่าพวกแบบถ้วยทองนี้ไปเลยนะครับ
ไม่ได้ยาหม่องอ่ะ แล้วคุณนึงคุณ
คือเราหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวคุณใช้เครื่องสำอางยี่ห้ออะไรฮะ
อ๋อให้บอกแบรนด์เลยใช่ไหมผมชอบนะการแบล็กเมย์คนอื่นเขาเนี่ย
บอกไปเลย
ลิปสติกนี่ อะไรวะ อะไรนะ ชีเน่ครับใช่หรอ
ชื่อ
มีวะ
ไม่รู้
แป้งแคร์นะครับ
ครับ
อันนี้สั่งตรงจากนิวยอร์ก
แป้งแคร์เนี่ยนะ
ใช่แล้วเป็นแป้ง
โอ้
import
ครับ ยังไงต่อฮะ
ตัวนี้คือแบบว่าคลิปที่แล้วนะครับผมร้องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคลิปนี้อยากจะให้มือคีย์บอร์ดของเราร้องบ้าง
ครับมาสลับตำแหน่งกันนะฮะ
ใช่ ผมรู้สึกว่า วิกพี่มันไม่ค่อยดีเลย
นี่แหละมันต้องใกล้กล้องมาก
อ่ะ
ผมจริงกู
เพลงอะไรครับพูดเข้าไปเลย ผมจะเล่นละ
สามหนึ่งหมอทราย
3 1น้ำซึมบ่อทรายนะครับ ก่อนเลย อ่ะอันนี้นะ
อันนี้คือไม่ได้ซ้อมแกะสดเลยใช่ไหม
ไม่แกะสดเลยครับ เฮ้ยอะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะนะเฮ้ยผมมันตื่นเต้นว่ะ
อย่ามองกล้องดิ
เนี่ย
เอามา เฮียเก่งแล้วเก่งแล้ว ตั้งแต่วันนั้นที่เธอกับเขา เจอ กัน อะไรนะ จะหาเฮียอะไร
อะไรล่ะ หายแล้วโอ้โหอุตส่าห์ตั้งใจเล่น
เอาล่ะ
ต่อเลยนะ
ตั้งแต่วันนั้น ที่เธอกับเขาเจอกัน ก็ดูใจเขามันเริ่มจะซึมเข้ามา เหม อนน้ำซึมบ่อทราย เขาจะเข้ามาเข้าแทนที่ฉันอยู่ เมื่อไรไม่รู้ที่เธอจะทิ้ง ฉันไป แต่สิ่งที่รู้คือเธอต้องไป สักวัน เหมือนน้ำซึมบ่อทราย เขาจะเข้ามาเข้าแทนที่ฉันอยู่ เจ็บนี้มันหลอกมันล้อนใจเหมือนถูกเชือดเฉือนใจ เมื่อเขาค่อยๆซึมเข้ามา แต่รู้ ไม่อยากจะโทษใคร เพราะเธอเจ้าของใจ ต้องให้เธอเลือกทาง กับวันที่เหลือฉันเองจะขอทำดี เพื่อต่อชีวิตรักเราให้นานนานไป ขอเพียงแค่อีกวัน หรืออีกสักลมหายใจก็ยังดี เจ็บนี้มันหลอกมันล้อนใจ เหมือนถูกเสียเชือนใจ เมื่อเขาค่อยๆซึมเข้ามา แต่รู้ ไม่อาจจะโทษใคร เพราะเธอเจ้าของใจ ต้องให้เธอเลือกทาง เจ็บนี้มันหลอกมันล้อนใจ
เมื่อกี้บอกให้โซโล่ไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย บอกให้โซโล่ก็ร้อง
นั่นเด็
อ้าว
เจ็บนี้มันหลอกมันล้อนใจเหมือน เลย
แล้วต่อดิ
เข้ามา แต่รู้ไม่อยากจะโทษใคร เพราะเธอเจ้าของใจ ต้องให้เธอเลือกท แต่รู้ไม่อยากจะโทษใคร เพราะเธอเจ้าของใจ ต้องให้เธอเลือก ทาง ตะคริวกินไม่ใช่ตะคริวกิน
ขอบคุณครับ
ครับ สาบานนะครับว่าเมื่อกี้เป็นเพลงนะฮะ
เป็นเพลงครับ ก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยนะครับ มากระซิบว่าให้โซโล่ แต่ก็ร้อง
เดี๋ยวเข้ามาเคลียร์หลังใหม่
<laughs> ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
ครับ เอามาปิดดิพนักงานอ่ะ
อายว่ะ